สีบลู สำหรับคนที่ชอบแบบว่า ออกฟ้าๆเนาะเขียวออกฟ้าๆนี่เลย นะคะ สวยเหมือนกันนะคะ ตัวเรือนเป็นทองคำขาวนะคะ ราคาเดียวกันเลยนะคะ 7,500 บาทนะคะจาก 15,000 เป็นหยกเนื้อแก้ว TYPE A อันนี้ออกสีเขียวบลูนะคะเขียวบลูสวยมาก มีเท่าที่โชว์นะคะมีเท่าที่โชว์หมดแล้วหมดเลยนะคะโอ้สวยทุกเส้นเลยค่ะ อันนี้ เขาเรียกว่าสีบลูค่ะ ตัวหยกนะคะจะมีทั้งหมด2 4 6นะคะ6อันนี้6เมตรนะคะ หมดยังเอ่ย มีเม็ดใหญ่มา2เส้นค่ะ สวยๆทุกเส้นเลยนะคะยิ่งของจริงยิ่งสวยมากเลยนี่มีเม็ดใหญ่มา2เส้นนะคะเม็ดใหญ่ เซตนี้จะเป็นสีบลูค่ะเขียวบลูนะคะแล้วแกะสลักเป็นดอกไม้นะเม็ดใหญ่สวยมาก น่ารักตะมุตะมิค่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะ สีของเขานะคะเป็นหยกเนื้อแก้วหยกพม่าเนื้อแก้ว TYPE A นะคะ อันนี้ก็เป็นสีออก เขียวฟ้านะคะหรือเขาจะเรียกกันว่าสีหยกบลูอะค่ะหยกบลูสวยมาก 7,500 เท่ากันนะคะ อันนี้จะแกะสลักเป็นรูปดอกไม้สวยมากค่ะ ตัวเรือนนะคะเป็นเงินชุบทองคำขาวนะคะ น่ารัก 7,500 เท่ากันนะคะมีใบเดี๋ยวให้ดูใบ cer เนาะใบ cer เห็นไหมคะ Natural Jade นะคะ A7 หยก พม่าธรรมชาตินะคะเป็นหยกธรรมชาติ Type A ค่ะ อันนี้เป็น mini report นะคะจาก GIT งดงาม Natural Jade เห็นไหมคะเฟยชุยก็แปลว่าหยกนะคะภาษาจีนแปลว่าหยก A7 ค่ะ สี blue ก็สวยนะคะสี blue ก็มีเท่าที่เห็นนะคะเดี๋ยวปุ๊กจะให้ดูเม็ดใหญ่ก่อนเนาะ พออยู่ที่ถาดนะคะก็สวยไปอีกแบบ นะคะแต่พอมาอยู่ที่ข้อมือยิ่งสวยเข้าใหญ่เลยค่ะเดี๋ยวให้ดูเม็ดใหญ่ก่อนเนาะ แกะสลักเป็นรูปดอกไม้ค่ะน่ารัก นะคะ เม็ดเดียวโดดๆเด่นๆเลยค่ะเห็นไหมคะแกะสลักเป็นรูปดอกไม้ ราคาเท่ากันนะคะ 7,500 ทุกเส้นเลยค่ะ อันนี้เหมาะกับคุณผู้หญิงมากสวยตะมุตะมิมาก นะคะ เดี๋ยวส่องไฟให้ดูนะคะ ดีไซน์แข็งแรงนะคะ ตัวเรือเราทำแข็งแรง ปิด ข้างหลังนะคะสวยมาก ถ้าเป็นสีบลูเนี่ยก็ใส่กับแหวนสีบลูนะคะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเรามีแหวนสีบลูอยู่วงหนึ่ง นะคะ ถอดก่อน 7,500 บาทนะคะจาก 15,000 บาทนะคะมีเท่านี้หมดแล้วหมดเลยจริงๆนะคะ บางคนเห็นเนี่ยโอ้ยเหมาเลยเหมา นี่แหวนสีบลูเห็นไหมคะ เป็นเนื้อแก้ว TYPE A นะคะ สำหรับแหวนวงนี้นะคะก็ 7,500 เหมือนกัน ถ้าเราใส่ หยกบลูนะคะเราก็ใส่แหวนบลูด้วยนะคะ 7,500 เหมือนกันนะคะ แกะสลักเป็นรูปดอกไม้สวยงามมากนะคะตัวเรือนเป็นเงินชุบทองคำขาวค่ะ ด้านหลังเห็นไหมคะแข็งแรงทนทานแล้วก็ล้อมเพชรนะคะเราใช้เพชรรัสเซียค่ะ ถ้าเราใช้เพชรแท้ราคาจะอัพขึ้นไปนะคะจะทำให้โอกาสเอื้อม ถึงยากมากนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะทำตัวเรือนที่แบบว่าใส่ก็ได้สวยเหมือนกันนะคะ สวยมากอันนี้เป็นหนึ่งเม็ดเดียวๆนะคะเม็ดเดียวๆมาดูอีกหนึ่งดีไซน์ค่ะดีไซน์นี้ก็น่ารักนะคะ สีบลูนี่จะมีหลายเม็ดหน่อยค่ะอันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะอันนี้9เม็ดเลยนะคะ เลขสวยมาก สีบลูนะคะ9เม็ด อีกหนึ่งดีไซน์ค่ะอีกหนึ่งดีไซน์ อันนี้1 2 3 4อันนี้5เม็ดนะคะ แล้วก็มีเพชรข้างๆนะคะสวยมาก แล้วก็ ค่ะ อยู่ที่ว่าชอบดีไซน์ไหน คะเป็นหยกพม่าเนื้อแก้ว TYPE A สีบลูค่ะสีออกฟ้านะคะเขียวฟ้า แหวนก็เหมือนกันนะคะแหวนก็ 7,500 นะคะอันนี้แหวนเป็นแหวน free size นะคะคุณผู้ชายก็ใส่ได้คุณผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ สวยงามมาก มาดูอีกหนึ่งดีไซน์นะ ตัวเรือนจะ แตกต่างกันนะคะดีไซน์นี้ก็จะเป็นโซ่นะคะโซ่เล็กๆโซ่ ลายเกลียวนะคะแล้วก็ น่ารักมากเลย ลายนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ก็จะได้หยกไป1 2 3 4 5 6 7 8 เม็ดค่ะ เลข8เป็นการเงิน เลข9คือความรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ เลข5ก็คือความสุขความ มีความสุขความร่ำรวยความรุ่งเรือง ลายนี้ก็สวย อันนี้ก็จะเป็น เหมือน สีเขียวจักรพรรดิเนาะ สวยมากนะคะ จะเป็น เพชรสองแถวนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบเนาะ ว่า ท่านชอบเป็นสีเขียวฟ้าหรือเขียวจักรพรรดินะคะ สวยทั้งนั้นเลยในราคาจัดโปรโมชั่น 7,500 บาทนะคะ เดี๋ยวปุ้มเอามา เทียบกันเนาะ บางคนชอบทองค่ะ นะคะทองก็จะดูแบบว่าไฮโซเป็นผู้ดีนะคะ สีทองคำขาวก็จะดูแบบว่าเขาเรียกอะไรวัยรุ่นนะคะวัยรุ่น ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ความชอบ สวยทั้งนั้นเลยนะคะ หรือบางคน อยากได้เม็ดใหญ่นะคะ เม็ดใหญ่3เม็ดนะคะ นี้เลย สวยค่ะ หรืออยากได้เม็ดเดียวโดดๆเลยเด่นๆเลย ก็เป็นเส้นนี้ สวยทั้งนั้นเลยนะคะ ในราคา 7,500 บาทนะคะ เป็นงาน ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกคำชมนะคะ สวยจริงๆค่ะ ล็อตนี้เนี่ยปุ้มชอบดีไซน์เขามากเลยแนว ใครบอกว่าใส่หยกแล้วแก่ไม่แก่นะคะ สวยดูไฮโซค่ะ ยิ่งใส่กับแหวนนะคะ อันนี้ก็เป็น หยกเนื้อแก้ว TYPE A นะคะ 7,500 แหวนก็ 7,500 นะคะ วันนี้มีวงเดียวด้วยนะคะ มีท่านสมาชิกจองไปแล้ว1วงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแหวนทับทิมกันบ้างค่ะ มีท่านสมาชิก request มาอยากเห็นแหวนทับทิม สวย อันนี้ก็ 7,500 นะคะ ตัวเลยเป็นทองคำขาวนะคะ แล้วก็ free size ค่ะ ปรับไซส์ได้ 7,500 ใส่นิ้วชี้ก็สวย ใส่นิ้วกลางก็สวย ใส่นิ้วนางก็ยิ่งสวยนะคะ แล้วก็มันปรับไซส์ได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ ปรับไซส์ได้ แต่ส่วนใหญ่นะคะ คนจะนิยมใส่แหวนนิ้วกลางค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เงินทองไม่รั่วไหลอุดให้หมดเลย อุดรูตรงนี้ นะคะ สวยทุกนิ้วเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชมแหวนทับทิมกันบ้างเนาะ แหวนทับทิม TyPE A เนี่ยอยากให้ทุกท่านได้เก็บไว้นะคะ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะเราก็จะมีบริการนะคะทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆเป็นกันเองแอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะเรียบๆง่ายๆสไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะเราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะเพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหารเพราะทุกคนที่เข้ามานะคะก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆอาหารรสชาติดีๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะโดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะอร่อยมากค่ะอยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหารแล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะอายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะมีให้สแกน QR code นะคะจะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะหยกจีนนะคะเป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะแล้วก็ยังมีตู้นะคะตู้หยก TYPE A อันนี้เป็นมุม TYPE A นะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาดหยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะหยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะส่วนด้านบนนะคะก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูนจงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะแล้วก็ด้านบนนะคะก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะมีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะแล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวดพระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตระการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์1ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ